มีเรื่องของอุบัติเหตุมาเล่าให้ฟังค่ะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับรถตู้ที่เขาไปรับนักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติ จากหาดใหญ่จะเข้ามาที่กรุงเทพมหานคร แต่ปรากฏว่าไปเกิดอุบัติเหตุชนเข้ากับรถบรรทุกสิบล้อ มีผู้โดยสารเสียชีวิต แล้วก็มีได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ จุดเกิดเหตุอยู่บนถนนเพชรเกษมค่ะ บริเวณยูเทิร์นบ้านควนทรายที่บ้านนาหอยโข่ง ตำบลนากระตาม อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร รถบรรทุกสิบล้อ ป้ายทะเบียนจังหวัดนครปฐมนะคะ จอดเปิดไฟกระพริบอยู่ที่ทางกลับรถ ส่วนด้านข้างค่ะ สภาพด้านซ้าย ถูกเฉี่ยวชนได้รับความเสียหาย คนขับชื่อว่านายไกรสอนกลิ่นสว่างอายุ สามสิบสอง ปีนะคะ เป็นคนประจวบคีรีขันธ์ ก็ยังคงยืนรออยู่ที่ใกล้ๆกับรถรอให้การกับทางเจ้าหน้าที่อยู่ ห่างจากสิบล้อไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะ มีรถตู้สีขาวป้ายทะเบียนภูเก็ต ปรากฏพลิกตะแคงตกลงไปในร่องน้ำข้างทาง สภาพพังยับเยิน ในตู้ในรถตู้เนี่ยนะคะ มีคนติดอยู่ ห้า คน เป็นนักท่องเที่ยวชาวอินเดียในสี่คนค่ะ มีคนขับรถเป็นคนไทยหนึ่งคน คนขับชื่อว่านายนิโรธอายุ ห้าสิบ ปี เป็นชาวนครศรีธรรมราช ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปเจอเนี่ยนะคะ พยายามจะพาคนเจ็บออกมาจากรถ ปรากฏว่าณตอนนั้นมีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตไปแล้ว สองราย
อืม
ทีนี้ทราบมาว่ารถคันนี้เนี่ยนะคะ รับนักท่องเที่ยวมาจากหาดใหญ่สงขลา มากัน สิบ คนค่ะ จะเข้ากรุงเทพ ตอนมาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางขึ้นเนิน แล้วเป็นจุดกลับรถด้วยอะค่ะ รถบรรทุกสิบล้อเขาชิดขวากำลังจะกลับรถ ปรากฏรถตู้วิ่งตามหลังมาก็เลยเฉี่ยวชนเข้าที่ด้านข้าง แล้วรถตู้เองเสียหลักตกข้างทาง เป็นร่องคูน้ำพอดีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตสอง แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกนะคะ ส่วนสาเหตุกำลังอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน รอสอบปากคำคนขับทั้งสองคนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บด้วยจะได้ทราบนะคะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นค่ะ